ตะวันรีวิวสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาเที่ยวร้าน เอ็ม สระบุรีนะครับ เจ้าของก็คือพี่อ้อหล่อเนียบเฉียบหรูนะครับเอาละครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวเครื่องบิน Trainner ค่ายมิตรนิยมปีกเมตรยี่สิบกัน มาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับตัวลำนะครับก็เป็นตัวลำที่ทำจากโฟมอัดนะครับ ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นโฟมอัดห้ามิล แล้วก็ปีกเนี่ยก็เป็นปีกเป็นโฟมอัดแบบแข็งเหมือนกันนะครับ ตัวปีกนะครับถ้าสังเกตจากตรงนี้จะเห็นนะครับว่าเป็นทรงปีกนก ด้านปีกซ้ายนะครับ สูงกว่าตรงกลาง แล้วก็ปีกขวาสูงกว่าตรงกลาง ก็จะมาบรรจบกันที่ตรงกลางพอดีนะครับ ซึ่งรูปทรงแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถบินได้ง่ายขึ้น แล้วก็เกาะอากาศมากขึ้นสำหรับชุดล้อนะครับ ซึ่งตัวล้อเนี่ยจะเลี้ยวล้อหน้านะครับ อันนี้จะติดกับที่ตัวลำ ซึ่งจะแตกต่างกับตัว Sportster นะครับ ที่ Sportster เนี่ยจะติดล้อไว้ที่ปีกเลย นี่มาดูระบบการเลี้ยวนะครับ เราจะเห็นว่าตัวล้อเนี่ยตัวชักเลี้ยวเนี่ยเขาจะมาอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆที่ เป็นมือใหม่แล้วพบปัญหาในการติดตั้งล้อหน้ายากเนี่ย อันนี้ก็หมดปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าย้ายมาไว้ด้านนอกตัวลำเลย ก็สามารถมาปรับที่ตรงนี้ได้ แล้วก็ล้อเนี่ยมันจะมีตัว collar ตรงนี้อยู่ ถ้าดูที่ collar เนี่ยเราก็สามารถปรับล้อตรงนี้นะครับ ให้สูงขึ้นหรือต่ำลงก็ได้ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเครื่องบินเนี่ยถ้ามันเชิดไปเราก็สามารถทำให้เป็นแบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ ว่าเราจะ set up ยังไง ออกแบบมาสวยมากนะครับ ลำนี้เป็นสีเขียวเหลืองเทาดำขาวสีเยอะเหลือเกิน แต่สีหลักๆเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเหลืองนะครับ ระบบการล็อกปีกนะครับ ก็จะใช้เป็นระบบ เดือยสลักแล้วก็น็อตนะฮะ เราจะเห็นตรงนี้ว่ามีน็อตสองตัว นี่นะครับ เราถอดออกมา เห็นไหมฮะ จะเป็นตัวนี้อยู่นี่ เป็นเดือยมานะครับ แล้วข้างในตัวลำเนี่ยก็จะเป็นช่องตรงนี้ นะครับ เสียบเข้าไปที่ตรงนี้แค่นั้นเอง เสียบเข้าไปปุ๊บก็ ล็อกได้เลยอ่ะเนี่ยวิธีเสียบล็อกง่ายมากนะครับ ใส่เข้าไปให้ตรง ด้านหลังนะครับ พอวางปุ๊บก็จะมีน็อตยึดตรงนี้สองตัว แค่นี้ก็ล็อกปีกได้แล้วนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาในการ trim นะครับ เวลาติดตั้งเสร็จเราก็สามารถ trim รอบเดียวแล้วก็ใช้ได้ในครั้งต่อๆไปเลย มาดูด้านในกันครับ ด้านในห้องเครื่องนะครับ ก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นระบบแม่เหล็กนะครับ จะเป็นแม่เหล็กอยู่สองตัว หนึ่ง สอง ล็อกกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาปิดฟังเสียงดูนะครับ แน่นมาก ดูอีกทีนะฮะ ดังปั๊บเลย ก็เหนียวนะการออกแบบเครื่องบินของค่ายมิตรนิยมนะครับ
ไปแก้คิดหมด
ที่น่าสนใจแล้วก็น่าชื่นชมก็คือว่าเขาจะเตรียมช่องต่างๆเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องที่สำหรับติดตั้งตัวมอเตอร์นะครับ มีช่องรอยึดเอาไว้เรียบร้อย ด้านในเนี่ยก็จะเป็นช่องที่สำหรับวางตัว แบตเตอรี่ servo แล้วก็
ทิ้งระเบิด
อ่าช่องทิ้งระเบิดนี่ช่องทิ้งระเบิดตรงนี้ด้วยนะครับ
ทิ้งแป้ง
แล้วก็จะมีสเปคบอกมาให้ตรงนี้เห็นไหมครับ สเปคเนี่ยจะบอกไว้ว่าลำนี้นะครับ ใช้มอเตอร์ที่เป็น brushless สองสองหนึ่งสอง พันสี่ร้อย เค วี ใช้ใบ แปดคูณสี่ speed สี่สิบถึงหกสิบ แอมป์ แบตเตอรี่ใช้ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ก็เป็นแบตสามเซลล์นะครับ แล้วก็ servo ใช้ เก้า กรัมคูณห้า อ่ามันปรับอีกแล้วนะครับ ห้า ตัวคืออะไรครับ คือเราจะใช้ servo คุมที่ตัวปีกนะครับ aileron เนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยสองตัวแล้วนะครับ แล้วก็ที่ตัว rudder นี่ตัวที่สาม elevator ตัวที่สี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดอยากจะทำให้สนุกเนี่ย ก็จะมีช่องทางด้านใต้นี้นะครับ ก็จะทำ รอยเอาไว้ ซึ่งเราจะต้องเจาะช่องนี้ก่อนนะครับ
ทิ้งแป้งทิ้งระเบิด
แล้วก็ใส่ของอ่ะทิ้งแป้ง ทิ้งดอกไม้ ทิ้งระเบิด
ทิ้งระเบิด
แล้วจะทิ้งนะครับ
ระเบิด
แล้วก็ servo เนี่ยจะมีช่องล่างนี่เห็นไหมฮะ
ทิ้งเครื่องบิน
ทำ mark ไว้แล้ว <laughs> ทิ้งมันไม่ได้
พัง
อ่าทำ mark ตรงนี้ไว้ก็ติด servo เข้าไปนะครับ แล้วก็เล่นกันสนุกสนาน มาดูชุดไฟกันนะครับ
ตีนติดไปด้วย
ตัวชุดไฟนะครับก็มอเตอร์ของ เอ บี ซี สองสองหนึ่ง สองพันสี่ร้อย เค วี นี่นะครับ ลูกนี้ก็ลูกละ สามร้อยห้าสิบ บาท ใบนะครับ ใบแปดคูณหกก็ใบละ สามสิบ บาท แล้วก็ speed ตัวนี้เป็น speed ของ เอ บี ซี สี่สิบ แอมป์นะครับ เป็นแจ็คดีนมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแจ็คอีกนะครับ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อจากตรงนี้ก็เป็นชุดแบตเตอรี่นะครับ ก็แนะนำให้ใช้แบตสามเซลล์ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ จะได้บินกันยาวๆ ลูกนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบ บาท สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ servo ทีนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราจะใช้ servo สี่ ตัวตามมาตรฐาน หรือว่าเราจะซื้อ ห้า ตัวไปเลย ก็ตัวละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ไหนๆจะเล่นแล้วผมว่าก็จัดเต็มไปเลย ห้า ตัวตัวละร้อยก็ ห้าร้อย แล้วก็ stopper นะครับ อีก สี่ ตัวที่จะต้องใช้นะครับ ก็ราคาชุดละ ห้าสิบ บาท ราคาเครื่องบินลำนี้นะครับ อยู่ที่ลำละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็สนใจนะครับ ทั้งเครื่องบินทั้งชุดไฟ แล้วก็พร้อมช่างประกอบฝีมือยอดเยี่ยมนี่คนนี้ครับรับประกอบด้วย ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเบ็ดเสร็จยอดรวมทั้งสิ้นก็คือจำนวนเงิน สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อนะครับ เจ้าของร้าน เอ็ม สระบุรีคนนี้เลยนะครับ หล่อเนียบเฉียบหรู ที่เอื้อเฟื้อให้มาถ่ายรีวิวคลิปตัวเครื่องบิน Trainner ค่ายมิตรนิยมปีกเมตรยี่สิบวันนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุกตะวันรีวิว สวัสดีครับ